ซุปเห็ดจ้าพี่น้อง ซุปเห็ดไคจ้า เห็ดไคบ้านเฮานี่แหละจ้า เก็บเก็บโคกบ้านเฮานี่แหละ ได้หลายอยู่จ้ามื้อเนี่ยพยาบาลไปเก็บ เห็ดไคเต็มกะตา <laughs> แต่ดอกงามพี่น้อง เอาไปซุป แซ่บๆล้างเลยจ้าล้างต้มน้ำมาแล้วก็มาล้างล้างล้าง ล้างสองน้ำสามน้ำก็ได้เลยจ้าสะอาด ต้มใส่น้ำปลาแดกจ้าต้มใส่น้ำปลาแดกตวงนัวๆเผ็ดๆซุปใส่พริกหลายๆพี่น้องแซ่บจ้า มาสับจ้าสับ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  ต้มแล้วสับแล้วมาตำพริกก็ตำแล้วแล้วจ้า ใส่พริกหลายๆข้าวคั่วหอมๆ ผงชูรสปลาร้านี่แหละจ้า เรียบร้อยแต่แซ่บบ่พี่น้องเติมชูรสอีกนิดนึง ใส่หลายแซ่บหลายจ้าผงชูรส
เรียบร้อยจ้า
เรียบร้อยมาเด้อพี่น้อง เป็นผัก ซุปเห็ดจ้า